ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับท่านพี่ๆน้องๆครับกลับบ้าน ไปหาครอบครัวครับวันหยุดปีใหม่ซึ่งพอจะมีความสุขกันสมควรครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มา ดูคลิปเกี่ยวกับเหรียญกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรานำตัวอย่างมาสามเหรียญสามปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดละห้าบาทครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับมียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะเก็บสะสมง่ายครับแล้วก็มีราคาที่ไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ ทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เรา มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ ถึง อายุอานามของเหรียญก็จะหลายสิบปีแล้วแต่สภาพของเหรียญก็ยัง คงอยู่ครับสวยงามเช่นเดิมนะครับลักษณะของเหรียญนะครับก็ มีตัวหนังสือที่สวยงามนะครับนั่นก็คือจุดเด่นของเหรียญห้าบาทนะครับชนิดแบบ หนานั่นเองนะครับจุดเด่นของเขานะครับคือ รายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนครับค่อนข้างจะสวยงามครับเราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ คิวโปนิกเกิลนะครับเคลือบไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ <coughs> สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องประดมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับซึ่งจะมี สีออกคล้ายทองแดงนะครับและสีของนิกเกิลนะครับนิดๆหน่อยๆผสมปนเปกันไปนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นั่นเองนะครับ สำหรับเบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับสำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านนะครับ ห้าแสนสองหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ มีการเก็บคืนไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ ยอดที่มารวยรายงานไปเมื่อสักครู่นี้ครับ อาจจะเหลือไม่ครบ หรืออาจจะขาดหายไปสักกี่ร้อย กี่สิบเหรียญก็ไม่สามารถรายงานได้นะครับ จึงเป็น อีกแนวทางนึงครับ อยากจะแนะนำให้สะสมนะครับ ซึ่งราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนะครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับจำนวนมากครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ แต่ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ นะครับ ก็รายละเอียดของเหรียญครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญ รุ่น ห้า บาทรุ่นหนาเนี่ยนะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ จุดเด่นของเขาครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือรายละเอียดของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนไม่ว่าจะผ่านมา กี่ร้อนกี่ฝนกี่หนาวผ่านมือการใช้งานนะครับมา เยอะขนาดไหนข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็น เหรียญกษาปณ์ครับนิกเกิลนะครับคิวโปนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงครับราคา ห้า บาทนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ก็ลวดลายก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แม้กระทั่งลายกระเบื้องนะครับ กระเบื้องทางเข้าพระอุโบสถนะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับ ยอดผลิตนะครับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยยอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น เจ็ดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ หลักร้อยล้านนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่ง เก็บคืนไปนะครับ เพื่อจะนำไปหลอมนะครับ แล้วก็เป็น ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาให้เราใช้งานกันตามระบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่ง เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้ครับ ก็ไม่มีหลักฐานครับเป็นที่ยืนยันว่า เหลืออยู่สักเท่าไหร่ครับ แต่ ยอด หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้านนี่ครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมทุกวันนี้ก็ยัง สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปได้อย่างง่ายๆครับ จึงอยากจะแนะนำ ให้สะสมเหรียญที่ผลิตเยอะหาง่ายไว้ก่อนนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ เหรียญละ แปดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เนื่องจากว่ากำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีการผิดพลาดทางการผลิตหรือทางการปั๊มนะครับ ราคานี้ค่อนข้างจะสูงแน่นอนครับ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำกัดว่า เป็นเหรียญที่มี ยอดผลิตเยอะยอดผลิตน้อยเหรียญหายากหาง่ายนะครับ ราคาสูงด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ราคาเท่าไหร่เขาก็เอาครับสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบที่ พระเศียรตรงพระเศียรเอียงอย่างเงี้ยราคานี่ หลักพันไปเลยก็ได้นะครับ แค่เหรียญบาทครับแค่เป็นเหรียญพระเศียรตรงก็ราคาก็หลัก แปดร้อย เก้าร้อย แล้วถึงพันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาจะถูกจะแพงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแค่คนสองคนนะครับ นั่นก็คือขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงราคากันเอาเองนะครับ <coughs> มา <coughs> มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่นะครับ ก็สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะเด่นของเหรียญห้าบาทชนิดหนานี่ก็คือครับรายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจนครับ มีแต่ลายกระเบื้อง ลายกระเบื้องที่ทำมานะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามและชัดเจนนะครับ ดู ข้อมูลของเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ คิวโปนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม สำหรับขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ซึ่งจะเห็น ส่วนผสมนะครับของ ทองแดงกับนิกเกิลนะครับ ผสมกันอยู่นะครับ นี่ครับสีขาวและสีทองแดงนี่แหละครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านครับ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าสะสม สำหรับคนไทยในยุคปัจจุบันนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาแพงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้ครับราคาก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งว่าเป็นเหรียญที่ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ราคาเท่าไหร่ พ่อค้าแม่ค้าเขาสู้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากครับ ถ้าเป็นผิดพลาดจากการผลิตจริง เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ